อุ้ยสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงค่ายกกแต้แล้วนะคะ เราจะพาไปเบิ่งสาวๆแล้วก็หนุ่มๆค่ายกกแต้นะคะ ว่า มีไผแน่นะคะ เนี่ยผู้สาวเต็มเลยนะคะ อ้าว ฮะ คลิปไหน สวัสดีค่ะสาวๆ อ่า น้องๆนะคะ สาวๆ มีแต่นักนั่งเอก เอ็ม วี ด้วยนี่ ก็พระเอก เอ็ม วี คลิปไหนครับ สวัสดีน้องเป็กกี้ เป็กกี้สายจวดนะคะ ช่อง YouTube วันนี้ดูกระชุ่มกระชวยนะ ดูหน้าตาแบบ ดูกรุ้มกริ่มนะ
หน้าบานเลยแหละครับ
ดูเบิ้งหน้าบานหน้าอมชมพูนะคะ นี่น้องเป็กกี้นะคะ อยู่กับสาวๆ เราจะไปดูพ่อครัวนะคะ สวัสดีครับคุณสักกริน
ครับ
อ๋อ แล้วเห็นกับเขาเก่งค่ะ
ยังคือบ่ถ่ายกล่องอันนี้ คือถ่ายแต่กล่อง
สวัสดีค่ะ คุณสักกริน
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังกินมาเนี่ย
ล้างผักครับ
ล่างผัก กินผักกินหญ้านะคะ ทุกวันนี้เรากินผักกินหญ้า
ครับ พอเริ่มเป็นข้วยไปละ
<laughs> ได้ยินข่าวว่าเพิ่น ถอดอันนี้ เพิ่นพักกองเลยค่ะ เพิ่นพักกองตอนเที่ยง อันนี้เขาเอิ้นแม่งยังเกาะ จีซอน จีโปม จีนาย จีหยังนี่ จีซอนนะเรียกแมงจีซอนนะคะ แล้วก็
สี่จี ครับพี่
ซีจี
ถ้ามาจีเดียวเข้ามาไม่ครบสี่
อันนี้ก็ตำบักฮุงนะคะ คุณสักกลินเป็นคนตำ แล้วก็ที่อยู่ในหม้อนี่ก็คือ กำลังต้มหอย บักหอยจูบนะคะ บักหอยจูบ นอนอยู่แขนไปเบิ้งพระเอกค่ะ ไปเบิ้งพระเอกคนหนึ่งนะคะ น้องแพทริกนะคะ ผู้บ่าวบ้านๆ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีน้องแพทริกนะคะ เป็นไงคะวันนี้ ตอนเช้าถ่ายอะไรครับ
ตาย
ถ่ายคลิปลงช่อง YouTube
มวยครับตีมวย
ตีมวยครับ
อ่า ตีหัว <laughs> พี่ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะนะคะ น้องๆก็อยู่เต็มพร้อมนะคะสำหรับ ทำผลงานนะคะ ข้างในก็ อ๋อ พี่แจ๊ค <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แจ็คเดชอุดมนะคะ โอ้ยกำลังปั่นงาน แล้วคนที่นอนอยู่นะกับพี่ยังต๊อกนะคะ
นักมวยครับชกมวย
นัก
ชกมวยมวยครับนี่ก็นักชกมวยอยู่ครับ
<laughs> มาดูพี่ยังต๊อกนะคะ
ไอ้งานนี้ถ่ายเมื่อเช้าครับคุณครู
อ๋อ
ครับที่ถ่ายเมื่อเช้า
พี่ยังต๊อกนะคะ ก็ ตีจริงเจ็บจริง เล่นเองแสดงเองนะคะ ไม่ใช้ stand-in นะคะ ชกกับน้องเป็กกี้บอก
ครับผม
เอาจะชกกับเราแนวไหนจะคือบ่เป็นหยัง
ฉายาฉายาเป็นยังเหรอพี่
<laughs> ชก
ซอสมิงลุงลิงกลางไหม
อ๋อ อันอันนั้นอยู่ฝ่ายไหนนะอยู่มุมน้ำเงินบ่ขึ้นนอกข้างแท้ตีแนวใดเนี่ย ใส่อันกาแฟไฟบ่เป่า นะคะ ก็ อบอุ่นอบอวนนะคะ เดี๋ยวรอทานข้าวเที่ยงนะคะ แล้วก็เจอกันที่ภาคบ่ายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี โอ้ยเจเปกกี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับเจเปกกี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เรากำลังจะไปออกเดทกันนะคะ จะพาเปกกี้ไปออกเดทนะวันนี้แต่งตัวสวยๆแบบนี้นะคะ ไปไหนดีเรา นี่ อยากงามนะคะ นางเอก เอ็ม วี นะเนี่ยบ่ต้องไปหาสายไก่นะคะ ตุ๊ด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  ยังสวยเลย สวยไหมคะ ไปใช่ล่ะ <laughs> สวยไหมคะเฮ้ยเกาหลีมากแม่ บัดได้แท้ห้องกับคนพบตัวเจ้าของ
ยังครับ
น้องๆนะคะเพิ่งค้นพบตัวเองนะคะ
อยากไอ้ลูกอยากไอ้เต่าได้น้องกัน
อยากได้ลูกอยากได้เต้านะคะ เก็บไว้ให้ลูกให้เต้าบ้างเด้อ ไหน นี่ รับควบรับแต่งหน้าศพเนาะ
ยังยังยัง
ยัง
ยังยังไม่ตายยังไม่ตายครับพี่
ยังไม่
นะครับยังมีชีวิตอยู่
อยู่ นางหน้าเกาหลีมากนะคะ เราจะมีสาวฝรั่งอ่ะโฟกัสไปที่น้องฝรั่งนะคะ ลอร่า น้องรังนะคะ
สวัสดีหน่อยพี่ สวัสดีหน่อยสิ
สวัสดีสวัสดีเนี่ย ค่ายกกแต้ได้นางเอก เอ็ม วี ใหม่
ว่าถ้าเอาหนวดออกสิสิเท่ก็นี่งามเลยแต่ว่าครับแต่ว่าเอาเอาหนวดออกกับมันงามนะเหมือนนี้
เก๋ไง เก๋ไงแม่หนวดออกก็จะเป็นแบบกิ๊บเก๋อีกแบบหนึ่ง
มันก็บอกไว้ทางดีกี่เลย ใครจะไหน
โอ้สามหมื่นกว่า เดินคนเดียวไง สามหมื่นกว่า
นี่นะทางดังคมแฮงนะคะ
แสงนี้ดิ
ตั้งใจนะ ตั้งใจนะนะ สาวๆค่ายกกแต้นั่นเอง นางเอก เอ็ม วี ใหม่นะคะ
อันเดียวกันใช่ไหม ดูเป็นคอมเมนต์
อ่ะ เดี๋ยวนะคะโอ้ยหนาววะเนี่ย
ลงไปกันนะ ลงไปกันนะเนี่ย
นี่แหละ
แย่ก็ได้แบบ
อืม
เป็นการแสดง
มันเยอะ มันเหนียวปากมันมันปากผมไม่ชอบมันมัน
อืมเจ๊เท่า สวยมากเลยอ่ะ
โอ้คลิปปิวเสย